ท่านผู้ชมครับขอเสียงปรบมือ กับนัดชิงชนะเลิศฟุตบอล7คนสิทธิชัยอะคาเดมี่ในรุ่น U11 นะครับ กับการพบกันระหว่างสิทธิชัยอะคาเดมี่เจ้าบ้านครับ เจอกับสายบัวคลับเชียงใหม่ สิทธิชัยอะคาเดมี่ครับจะอยู่ในเสื้อ สี เหลืองนะครับส่วนสายบัวคลับเสื้อสีฟ้า เอาละครับต่อจากนี้เรามาดูรายชื่อผู้เล่นนะครับเผื่อใครอาจจะลืมนะครับว่ามีใครกันบ้างนะครับมาเริ่มกันที่สิทธิชัยอะคาเดมี่กันก่อนนะครับมีผู้เล่นดังต่อไปนี้ครับผู้รักษาประตูครับน้องอิคคิวครับหมายเลข21น้องเพลตันหมายเลข7น้องเจไดหมายเลข19มนัสหมายเลข11น้องพอสหมายเลข17อ้ำหมายเลข4พิมพ์หมายเลข13อโลนหมายเลข14คุณหมายเลข14น้องคุณนะครับหมายเลข3น้องสโตนหมายเลข2น้องเซนแล้วก็หมายเลข16น้องไทม์ในขณะที่สายบัวคลับเชียงใหม่ในรุ่น U11 นะครับจะมีผู้เล่นดังต่อไปนี้ครับเบอร์2ผู้รักษาประตูน้องขนุนครับเบอร์28น้องอรุณเป็นผู้รักษาประตูเบอร์5น้องไม้นะครับเบอร์7อาบังนะครับแล้วก็เบอร์11อีคิวเบอร์17แอนฟิวเบอร์18ดิวเบอร์19ภูเลใช่เปล่านะภูเลนะครับ20ไผ่ทอง24จิว32เบนเทนและ32ฟิวนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาเช็คเสียงเชียร์กันก่อนว่าใครเชียร์ที่ใดนะครับใครเชียร์สายบัวคลับขอเสียงหน่อย ใครเชียร์สิทธิชัยขอเสียงหน่อย เมื่อทั้งสองทีมพร้อมเกมการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นครับ เริ่มครับคู่ชิงชนะเลิศครับ เอาละครับคู่ชิงU11ครับสิทธิชัยกับสายบัวคลับสิทธิชัยเจ้าภาพวันนี้ครับเรียกว่าโอ้โหฝ่าฟันมาจนถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับ ว่าเจอกับสายบัวคลับดูว่าแชมป์จะอยู่ที่นี่หรือจะไปเชียงใหม่ อย่าลืมด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับ ที่มาที่สนามในวันนี้นะครับกรุณารักษาความสะอาดด้วยนะครับ ขยะก็เก็บให้เรียบร้อยครับเก็บให้เรียบร้อยนะครับรักษาความสะอาดด้วยนะครับ เพราะว่าเรามาใช้สถานที่สาธารณะแบบนี้ครับรวมด้วยช่วยกันนะครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ จะได้แบบว่าจะได้เห็นแล้วครับว่าบอลเด็กนี่ในจังหวัดแพร่เราก็ร่วมด้วยช่วยกันครับ เอาละครับไปต่อครับ ผู้ชิงชนะเลิศนะครับวันนี้ครับ หลังจากที่สายบัวคลับนี่คว้าแชมป์U9มาแล้วนะครับ มาดูกันครับว่า วันนี้จะคว้า double แชมป์ได้หรือไม่ครับ จะเหมาแชมป์เลยหรือเปล่าครับสำหรับสายบัวคลับแต่สิทธิชัยไม่ยอมครับวันนี้เตะไปเลยครับแล้วก็ออกหลัง ไปต่อครับ อาปังเตะขึ้นมา เอาแล้วยังไงดีครับ เตะเข้าไป ออกครับ เอาละครับทุ่มบอลนะครับน้องไบร์ทครับเบอร์5ทุ่มบอลมาโมงเข้าไปเตะไปก่อนครับน้องคุณ โอ้ยแล้ว ยังไงครับยิงไปออกหลังครับโอ้แล้วก็ต้อง หยุดเกมก่อนนะครับเจ็บครับ จุกหรือเปล่าครับหรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ น่าจะ ไหวไหมครับ ไปปฐมพยาบาลก่อนครับเพตันนะครับ
คุณ แขนก่อน
น่าจะมีอาการบาดเจ็บนะครับแต่ว่ายังไหวครับเพตัน นี่เป็นนัดสุดท้ายแล้วครับของวันนี้ครับเรียกว่าโอ้โห U11 นี่สู้กันมานี่แมตช์ที่5แล้วนะครับ เวลารวมกันนี่4แมตช์ผ่านไปที่80นาทีครับอีก20นาทีครับ ทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลังรวมกันครับ ก็รวมกันนี่100นาทีครับ การจะมาถึงคู่ชิงแชมป์ครับ100นาทีครับ เอาแล้วครับไปต่อครับเอาแล้วยังไงยิงไปโอ้โหได้หวดเลยครับน้องจิวครับแต่ออกหลังไป เอาแล้วครับ เตะขึ้นมาครับเจได เตะขึ้นมาครับ หวดเข้าไปครับจังหวะนี้ เอาแล้วครับลุยต่อครับ ไปแล้วครับแล้วก็ได้ฟาวล์ครับสายบัวครับ
กำแพงไม่เป็นไรกำแพงลูก ควร
เอาละครับฟรีคิกครับ ฟรีคิกมาอ้าวเคลียร์ไปได้ เตะเข้าไปติดครับ เอาไปแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้ไปต่อครับ หวดเข้าไปครับ เอาแล้วเอาแล้วไปแล้วครับน้องเบนเทนแล้วก็เอาไปหาคนดูข้างสนาม
อโลนอโลนเล่นหน้าลายหน่อย หน้าลายหน่อย
ต้องบอกว่าตอนนี้ครับ เรียกว่า เต็มที่เลยครับทั้งสองทีมครับ ไปแล้วครับ ยังไงดีครับคืนหลังไปต่อบอลกันไปมาครับ แล้วก็ติดครับออกข้าง
จะได้เดินมา support ลูกรอบอลสองเดี๋ยวบอลสองข้ามมา
เอาละครับทุ่มบอลครับทุ่มบอลมา
เดินหน่อยเดินหน่อย
เอาแล้วครับยังไงดีเตะขึ้นมาจังหวะนี้โหม่งเข้าไปครับ เอาละครับยังไงดีครับจับบอลได้ลุยต่อยิงไม่ยิงยัง นี่ครับ ปูชิงครับไปแล้ววิ่งแล้วครับน้องสตูนยิงไปติดเซฟครับเอาละครับ เตะมุมของสิทธิชัยครับ
จะได้ เราเก็บบอลสองนะดีแล้วเก็บบอลสองเอามันจะข้ามหัวมาเก็บตลอดเลยถ้าไม่ไหวก็เคลียร์ก่อนถ้าเล่นได้ก็เล่น
ลุยต่อครับ เตะเข้าไปครับเพตันยิงไปจังหวะนี้ติดครับ ลุยต่อครับ
อย่าฟาว
ไปแล้วไปแล้วออกหลัง เอาละครับตั้งเตะขึ้นมาครับสิทธิชัย เตะขึ้นมาครับ หวดไม่ไปไหนครับ เอายังไงไปต่อครับ เบียดกันไปมาครับแล้วก็ออก ทุ่มบอลมาครับ เอาไปต่อครับแล้วก็เคลียร์ทิ้งออกไปครับแล้วทำอย่างไรครับตอนนี้โป่งเข้าไปทีหนึ่ง เอา ออก ทุ่มบอลมาครับ เตะเข้าไปครับ ยิงเข้าไปติดเซฟจะได้ซ้ำเราก็เซฟไปได้ครับอีคิว
พลิกมาลูกพลิกมา ได้
ไปต่อครับยิงไปโอ้โห กาบริมเซฟเลยครับน้องอีคิว
เอาประตูพี่ก่อนตลอดเลยอ่ะ
ออกหลังไปนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
พี่มี นะ
อ้าวเตะขึ้นมา เกี่ยวไว้ได้ครับ ลุยต่อครับอ้าวยังไงครับ ลุยต่อครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่ครับออกข้างครับทุ่มบอลครับ สายบัวครับ เตะทิ้งไปครับ
คูณหลังนะ
ทุ่มบอลครับทุ่มบอลมา เอาแล้วไปแล้วไปแล้วยิงไม่ยิงโอ้โห ยัง เอาไปต่อครับเคลียร์ทิ้ง เตะเข้าไปครับ
เยี่ยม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 
แล้วก็ออกหลัง เอาละครับตักเตะครับลุยต่อครับ สายบัวครับเตะขึ้นมา ออกหลัง เอาละครับว่ากันต่อครับ ในช่วงครึ่งแรกครับเตะขึ้นมา เอาทำอย่างไรครับหวดเข้าไปครับ คู่สุดท้ายแล้วครับไม่มีคู่ต่อไปแล้วนะครับคู่สุดท้ายวันนี้ครับเอาเวิร์ดไปเวิร์ดมาโหยเตะเวิร์ดได้กองเชียร์หวาดเสียวเลยครับสิทธิชัย ออกข้าง ทุ่มบอลมา เตะเข้าไปครับหวดไปจังหวะนี้โมงไปอ้าว อันนี้น่าจะโอโกครับโอ้โหครับประตูตัวเองครับ
ไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้ว
โอ้โหเอาแล้วครับสายบัวคำนำก่อนครับ 1-0 ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเข้าประตูตัวเองไปนะฮะ โอ้โห หมดเวลา เป็นอันว่าสิทธิชัยอะคาเดมี่ครับตามสายบัวขับ0-1ครับโอ้เข้าใจว่านักเมื่อสักครู่นี้จะเข้าประตูตัวเองไปนะครับเอาละครับชมกันต่อในครึ่งหลังนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนรายการดีๆแบบนี้นะครับต้องขอบคุณตาข่ายคุมรถบรรทุกดีเวอร์โดยเฮียแม็กนะครับขอบคุณร้าน ลูกปัดงานฝีมือนะครับวัชรสอนเฟอร์นิเจอร์ประตูหน้าต่างไม้สักครับร้านพันโทโมบายชั้น3มัดโฟพาซ่า วุฒิชัยรวมช่างนะครับร้านสดใสโมบายอยู่ที่อำเภอหนองม่วงไข่นะครับ PKP Sport ที่เดียวจบครบเรื่องเสื้อโดยพี่เอก PKP Sport นะครับไปสั่งทำเสื้อกันได้ที่ PKP Sport นะครับแล้วก็รวมไปถึงพรชัยพระเครื่องโดยคุณพรชัยวิภาสกุลเด่นนะครับเอาละครับชมกันต่อนะครับในครึ่งหลังนะครับดูว่า จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป พยายามจะ forward เฮนบอลครับโอ้กรรมการให้เล่นต่อครับเอาแล้วและจังหวะนี้ไปต่อแล้วยิงเข้าไปติดโอ้โห ยังไม่ได้ครับ เอาแล้วครับแล้วก็ออกข้างครับ
ไอ้เหี้ยมันเข้าได้ไงวะ
เอาละครับว่ากันต่อครับ
การเล่นการเล่นการเล่น พลิกได้นะพลิกได้นะอารมณ์มาแล้ว
นี่ครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้ลุยต่อครับแล้วก็ ไม่ฟาวครับเล่นต่อเลยครับออก ถ้าไม่มีสัญญาณนกหวีดนี่ให้เล่นต่อได้เลยนะครับ ออกข้างไปทีหนึ่ง โอ้วันนี้อยู่กันยาวๆเลยนะ วันนี้สู้ชีวิตกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทั้งนักเตะ นะครับทีมงานกรรมการคนดูผู้บรรยายโอ้ วันนี้ครับ อากาศก็จะร้อนครับ ตอนนี้ก็เวลาเย็นแล้วนะครับ แล้วก็ จบวันนี้นะครับจบงานวันนี้แล้วนี่ไปเที่ยวต่อได้ครับกากองเก่าครับไปหาของกินต่อได้เลยนะครับ ไปหาของกินต่อได้เลยนะครับใครหิวนะฮะ ก็ไปได้ครับกากองเก่านะครับวันนี้ครับหลังจบงานนี้ไปเที่ยวต่อได้เลยครับ ทุ่มบอลครับทุ่มบอลมา ออก ในทุ่มบอลครับสายบัวครับ สายบัวขับคว้าแชมป์U11นี่กลายเป็นว่าวันนี้สายบัวขับเหมาแชมป์เลยนะครับเตะไปจังหวะนี้ก็ เอายังไงครับแล้ว อ้าวโอ้ยเกือบครับเกือบไป โอ้ย เฉียดไปครับช็อตนี้
เล่นกว้างๆเล่นกว้างๆ ให้เลยให้เลย เที่ยโลนอะโลนแม่นๆเที่ยโลนอะ เยี่ยมมาก
เตะขึ้นมาครับ เอาละครับว่ากันต่อครับ หวดเข้าไป ยังไงดีเตะไปติดแล้วก็ ชนเสาครับโอ้โหไม่ได้ครับ อีกทีนึงโอ้ย โอ้เฉียดไปครับสิทธิชัยครับโอ้โห น่าเสียดายแบบสุดๆเลยครับสำหรับสิทธิชัยครับเกือบได้ครับแต่ไปชนเสาครับ โอ้โหน่าเสียดายครับ เตะขึ้นมา เอายังไงครับ นี่ครับ เอาไปต่อครับแล้วก็หัวทิ้ง ไปต่อครับ ออก
อีคิวเขาเตะถึงนะ
เอาละครับ เตะ เตะยาวๆมา เอาไปต่อครับจังหวะนี้เอาอยู่กันหน้าประตูครับแล้วก็ผ่านไปครับ คุมบอลมา ไปต่อโดนบังครับโอ้โหเอาวิ่งต่อครับ ไปนะครับเอาเสียจังหวะไปครับ ไปต่อวิ่งแล้วครับแล้วก็ออกข้าง ออกหลังไปครับ
คิวกี่นาทีละ5 นาที เฮ้ยเหลือเวลาเหลือเยอะ
เอาละครับ เตะมุมมาครับ อุ้ยชนกันเองมานะครับติดกันเองนะครับขออภัยครับไม่ใช่ชนกันเองครับติดกันเองครับ โอ้ข้างครับ
มันไม่ขอหลัง
เอาละครับเดี๋ยวดูว่าช่วงเวลาที่เหลือนี่สิทธิชัยจะทำอย่างไรครับแต่ว่าก็ยังมีโอกาสอยู่ครับเพราะว่านำแค่ประตูเดียวอยู่ครับสำหรับสายบัวคลับ
อีคิว อีคิวออกบอลยาวนะ
เตะขึ้นมาโอ้โหโมงไม่ติดครับ เบนเทน เอาเตะขึ้นมาครับ เอายังไงดีครับน้องไป
เอาเราได้
ออกได้ทุ่มบอลสิทธิชัยทุ่มบอลมาติดเข่าครับ ทุ่มบอลมาโหม่งเข้าไปครับแล้วก็ทำอย่างไรเขาเข้าแล้วก็โอ้โห เอาวิ่งแล้วครับ ออก ทุ่มบอลมาครับ เตะไปครับจังหวะนี้ ยังไงครับเคลียร์ไปก่อน หวดเข้าไปลงไปโมงเข้าไป
เล่น
เอาละครับยังไงดีครับน้องดิว
บอลเขาไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
จับบอลไม่ติดนะครับออกข้างครับเป็นฟุตบอลของสิทธิชัย ต้องขอบคุณคุณผู้ชมครับที่รับชมครับโดยเฉพาะชาวตำบล ชาวชุมชนร่องซอครับ วันนี้ก็น่าจะมาให้กำลังใจกันครับแต่ว่าให้กำลังใจเยอะเลยครับวันนี้ครับต้องขอบคุณ
เดินหน่อย
พี่น้องประชาชน ชุมชนร่องซอด้วยนะครับที่มาให้กำลังใจเด็กๆในวันนี้นะครับก็เดี๋ยว โอกาสหน้าครับมีรายการบอลเด็กนี่เดี๋ยวคงอาจจะได้เจอกันอีกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้บอลเด็กนี่เราไปกันหลายที่เลยนะครับ เตะเข้าไปครับ นี่เป็นครั้งที่4ติดกันเลยครับที่ บอลเด็กครับไปเยือนกันมาครับ มีนาคมไปกอรี่ครับเมษายนที่ผ่านมานะครับมีนาคมไปกอรี่นะครับเมษายนนี่ไปโรงเรียนบ้านนาคูนครับพฤษภาคมนี่เราไปที่ สนามกีฬาประชาชนตำบลสวนเขื่อนนะครับและก็มาวันนี้ครับมิถุนายนครับ เรามาให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมกันครับที่ลองสอนนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีบอลเด็กรายการใหม่ๆนี่ทางBEWZONEเราจะอัปเดตให้ทราบต่อไปนะครับ รายการต่อไปเราจะไปกันที่ไหนนี่ก็ต้องติดตามกันนะครับ วันนี้เรามา เยือนนะครับ สิทธิชัยครับสิทธิชัยเป็นเจ้าภาพในวันนี้ครับ เรียกว่าบอลเด็กในจังหวัดแพร่นี่ผลัดกันเป็นเจ้าภาพครับแล้วก็ ทีมต่างๆครับที่เป็นขาประจำนี่ก็มาร่วมสนุกกันเรียกว่าหลายทีมเลยครับในจังหวัดแพร่นะครับแล้วก็จะมีทีมจากต่างจังหวัดก็มาร่วมสร้างสีสันด้วยครับก็ต้องขอบคุณทุกทีมครับที่ เรียกว่าเข้าร่วมกันที่ว่าเรียกว่าสมัครเข้าร่วมการแข่งขันในวันนี้ครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับก็มาร่วมพัฒนาบอลเด็กไปด้วยกันครับ ในรูปแบบที่เรียกว่าดีขึ้นต่อไปนะครับ หวังว่ารายการนี้ก็ น่าจะมีแบบว่าเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับส่วนตรงไหนที่ปรับปรุงนะครับปรับปรุงแก้ไขก็ เรียกว่า
ตั้งเกมหน่อย
ยอมรับทุกคำติชมนะครับ
เล่นกับพื้นหน่อยเล่นกับพื้นหน่อยตั้งเกมไม่ได้
ก็หวังว่ารายการนี้ก็จะมีการแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับ ในครั้งต่อๆไปนะครับถ้ามีโอกาสนะครับ เอาละครับมาดูกันต่อครับตอนนี้สิทธิชัยบอลเก่งครับแล้วก็โอ้ยรับบอลไม่ได้ครับ ทดเวลาบาดเจ็บ3 นาทีครับ ทดเวลาบาดเจ็บ3 นาทีนะครับคุณผู้ชมครับ ทุ่มบอลมา อ้าวแฮนครับ โอ้โหในขณะที่นักเตะของสายบัวคลับบอกอาจารย์นะครับโอ้โหนะครับ เอาละครับ ได้ฟรีคิกครับ ฟรีคิกกึ่งเตะมุม เอาละครับยิงไปจอยเฉียดไปครับ
ไม่เป็นไรเทสเลย
เอาละครับ
เวลาอยู่มีเวลาอยู่
ช่วงเวลาท้ายๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ
เทสวนเทสวน
ช่วงท้ายแบบนี้ครับช่วงทดเจ็บนะครับ เอาเตะขึ้นมา ดูว่าสายบัวคลับจะเหมาแชมป์เลยหรือไม่ครับเอ้ยติดเซฟครับ ไปต่อครับแล้วก็ออกครับ
ไปใจเสียงอะ
ได้ทุ่มบอลต่อนะครับสายบัวครับ ทุ่มบอลมาครับ เอาเตะขึ้นมาครับจังหวะนี้ เอาแล้วครับไปต่อครับ แปลกไป
เฮ้ยยังเหลือนะเวลาเหลือนะ
อยากทำอะไรก็ต้องรีบทำนะครับสำหรับสิทธิชัยครับ เวลาก็ถอยลงไปเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้
แฮนด์บอลแฮนด์บอล
เอาอุ
แฮนด์บอ้ล
ยเต็มหน้า อู้ยเต็มหน้าครับ โอ้ยเป็นจังหวะไม่ได้ตั้งใจนะครับเป็นจังหวะไม่ได้ตั้งใจครับ เอาพักก่อนครับพักก่อนครับพักก่อน พักก่อนครับปฐมพยาบาลก่อนครับ เอาละครับเตะคืนหลังให้ครับ
อีคิวเล่นดิ
เอาละครับ
เหลืออยู่1
เดี๋ยวมาดูกันครับ
นาทีเหลืออยู่
โอ้โหเรียกว่าเป็น คู่ชิงที่ เรียกว่าสู้กันแบบสนุกจริงๆครับทั้งสิทธิชัยเจ้าบ้านแล้วก็สายบัวขับจากเชียงใหม่ครับ ถือว่าก็สู้ได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวครับทั้งสองทีมครับ สิทธิชัยนี่ก็ต้องบอกว่าโอ้โหสู้แบบเกินร้อยครับ โอ้โหออกหลังไปครับในขณะที่สายบัวขับนี่ก็แน่นอนครับมาจากเชียงใหม่นี่โอ้ก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ โอ้วันนี้พิสูจน์ได้เห็นเลยครับว่า
เจไดเล่นไปเลยลูกเจได
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ
ควรขึ้นมาเลยควร
เป็นทีมที่ ใจเกินร้อยครับสำหรับสายบัวคลับ เรียกว่าสู้เต็มที่เลยทีเดียวครับ ต้องชื่นชมทั้งสองทีมเลยทีเดียวครับทั้งสิทธิชัยแล้วก็สายบัวคลับ เดี๋ยวโอกาสข้างหน้าครับมีรายการบอลเด็กใหม่ๆในจังหวัดแพร่นี่ก็คงอาจจะได้เจอกันอีกนะครับ เอาละครับทุ่มบอลมาครับ เอายังไงดีครับน้องทามโอ้โหโดนหวดไป
เราเล่นเราเล่นเราทำเราเล่นอย่ายกขานะลูกอย่ายกขา
เอาละครับ ทุ่มบอลต่อครับ
ได้เลยอย่ายกขา
สิทธิชัย สกัดออกไปเอาแล้วครับ ก็คงอาจจะโอกาสสุดท้ายแล้วครับตอนนี้เตะทิ้งไปครับ เวลาก็ถอยหลังไปแล้วนะครับตอนนี้
พอดหนีพอด
ทุ่มบอลมาโมงเข้าไปครับแล้วก็เคลียร์ได้หรือเปล่าครับเอายังไงครับโอ้โห แล้วก็เอาสายบัวครับสวนกลับแล้วครับตอนนี้ไปต่อครับโดนบังเอายังไงเสียบบอลไปทีหนึ่ง โอ้โห
เฮ้ยขึ้นมาหมดเลยสุดท้ายแล้ว
บอมเลยบอมเลย
เป็นฟาวของสิทธิชัยครับ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เตะขึ้นมาเอาดักได้ครับไปต่อแล้วเจไปจังหวะนี้ชนเสาหมดเวลา ท่านผู้ชมที่เคารพครับก็แปลว่าสายบัวขับเชียงใหม่เหมาแชมป์กลับเชียงใหม่ครับคว้าแชมป์ U11 ด้วยการเอาชนะศรีชัยอะคาเดมี่ไป1-0ครับ